ตอนนี้อายุ 56 ปีแล้วค่ะ แต่ก่อนนี่ฝ้าหนาจางแล้วก็จางลงเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ หมดปัญหาเรื่องฝ้าไปแล้วนะคะนี่ เพราะเซรั่มตัวนี้ค่ะ NISITSERUM ค่ะ เซรั่มเกลือหิมาลายันค่ะ ใช้หยดลงไปอาบน้ำเสร็จไหมค่ะ ใช้หยดหยดหยดแล้วก็หน้าแล้วก็ลูบไปตามลำคอนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนเช้าอาบน้ำก่อนไปทำงานหรือก่อนนอนนะคะ เนี่ยเห็นไหมซึมเซรั่มซึมเร็วมากเลยค่ะ ไม่เหนียวนะคะ เนี่ยค่ะนะคะทา ง่ายๆแค่นี้ค่ะทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะ
เต่งตึง
เต่งตึงเนี่ยค่ะเนี่ย จากที่เคยเป็นมีริ้วรอยเป็นร่องค่ะ หน้ามีออร่าเป็น
ตอนนี้นะ
เห็นไหมคะ มีคนทักว่าหน้าเด็ก56แล้วเหรอคะเนี่ย ไปทำทุกวันนี้ยังทำงานอยู่นะคะเนี่ยตัวนี้เลยนะคะ NISITSERUM ค่ะ เซรั่มเกลือหิมาลายันค่ะ อยากให้ลองใช้กันดูนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ